ถ้าเราทำจิตสงบดิ่งลึกๆอ่ะ สงบดิ่งๆเบาๆโล่งๆเย็นๆมันจะเป็นคลื่นออร่าเหลือง แต่ถ้าเราเปล่งด้วยความเป็นมัชฌิมา เพื่อนำไปใช้งานการกระทำต่างๆที่สะสมมาจากการหยุดนิ่งของความคิด มันก็จะเปล่งเป็นม่านกระจึกม่านกระจายคลื่น เป็นแสงสว่าง แต่พอเรากำหนดความเป็นกุศลผลบุญเนี่ย มันก็จะเป็นคลื่น ประกายเป็นสีน้ำเงิน มันเพราะเพราะจิตคนเราเนี่ยมันเป็นดวงแก้วใส มันดวงเพชร แต่เรายังไม่เป็นเพชรเรายังเป็นพวก ลูกแก้วยังเป็นประเภท คริสตัลหรือว่าบางทีมันก็คล้าย นกปากเก้าอ่ะแต่ยังไม่ใช่ประเภทเพชร บางทีมัน โคลนตมสนามสนิมลึก อวิชชากรรมที่ซึมลึก มันที่จิตมันเหมือนกับดินเลยอ่ะ ดำสนิท กว่าจะให้มันค่อยๆตกตะกอนใสเห็นไหมเวลาเพชรเนี่ยมันมาจาก แมกมาลาวาอะไรเนี่ยที่ตกผลึก จากภูเขาไฟที่หลอมด้วยเปลวไฟ อย่างแรงกล้า จงตกผลึกใสขึ้นมากลายเป็นเพชร เพราะสิ่งที่จะกลายเป็นเพชรมันต้องหลอมร้อนแรงทั้งร้อนจัดทั้งเย็นจัด อาศัยความเป็นธรรมชาติ เราก็เหมือนกันเนี่ยเราฝึกจิตเนี่ย เราก็เหมือนกับการฝึก เจรไนแก้วใสๆของเราให้มันใสขึ้นเรื่อยๆ จนอนาคตมันจะกลายเป็นเพชร ขึ้นได้ไม่การใดก็การหนึ่งถ้าเรามีความอุตสาหะบากบั่น ที่จะเสียสละอุทิศการเวลาในการภาวนา ตั้งสติไม่ว่าจะเคลื่อนไหว ไม่ใช่สติต้องมาตั้งเฉพาะนั่งสมาธิ เราต้องใช้สติควบคุมในการนั่งการเดิน การ การฉันการนอนการทำงาน สติต้องควบคู่กับผลงานสติควบคู่กับการบริกรรมภาวนา ขณะที่เรากำลังสร้างฐานบุญเห็นไหมบุญเป็นกำลังอันยิ่งใหญ่ ความเป็นสุข นำล่องมาสู่ปัจจัยสี่ที่สมบูรณ์แบบ แต่กระจายไปสู่ใบบุญ ที่บานสะพรั่ง ที่บอกว่า ศีลศีลมาลาปาสุขสมบนสวรรค์ ใช่ไหมมันเป็นศีลเป็นการถือวินัยพฤติกรรมเห็นไหม ที่เราต้องชำระจิตตอนนี้เราเป็นศีลสมมุติ แต่เรายังไม่เป็นศีลวิมุตติ ที่เด่นชัดจากใจ ที่เจรไนออกมาจากความรู้สึกที่บริสุทธิ์ในพฤติกรรมทั้งหลาย ด้วยกายวาจาใจ ทุกอย่างถ้ากำเนิดขึ้นมาจากใจกลาง มันจะมีความมั่นคงและก็เหนียวแน่นแข็งแรง กับการที่ถือรูปแบบรูปลักษณ์ต่างๆฉาบฉวยก็เหมือนกับการทาสี เปลือกนอก สีนู่นสีนี่สีนั้นมันก็จะรู้แต่ว่าคุณภาพสีชนิดนั้นชนิดนี้ จะใช้นานแค่ไหน สิบปีสิบห้าปีลอกออกแต่ไม่ต้องลอกอยู่ดีอะไม่วันใดก็วันหนึ่ง ก็คือการทำจาก กายและวาจาก็เหมือนการฉาบผิวการทาการ เข้าไปเคลือบเลยเนี่ย มันก็ไม่ดีเท่ากับเนื้อมันจริงๆก็คือการ ซึมลึกจากใจกลางแล้วเข้าสู่สัมผัสกระจายคลื่น ล้อมอยู่ในโมเลกุลที่ประสานกันอยู่ในเนื้อเยื่อ ตีม่านกระจายออกมาเป็นกริยาท่าทาง เปล่งเสียงเป็นวาจาเปล่งอาการเป็นอากัปกิริยาเคลื่อนไหว ล้วนแต่มาด้วยคำว่าสติ ธรรม มีสติธรรมละกรรมนำสติเดิน เห็นไหมขณะที่เราเดินมันไม่ใช่หมายถึงว่ามีสติธรรมละกรรมนำสติเดินหมายถึงว่าไม่ใช่เราเดินไปเดินมา ไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วมาละกรรมด้วยการเดินอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นปริศนาธรรมการเดินชีวิตอ่ะ มันหมายถึงการเดิน การเคลื่อนไหวความคิดมันก็เหมือนการเดินแล้วการเคลื่อนไหวด้วยกาย สร้างผลงาน เห็นไหมกายเคลื่อนไหว ความคิดที่เคลื่อนไหว แต่ใจหยุดนิ่ง ดูทุกอย่างที่กระทำไป มันใจเป็นประธานจิตเป็นประธาน รู้ทุกอย่างที่กระทำทุกอย่างรู้จักจับแยกได้เรียนรู้ รู้จุดมุ่งหมายรู้ที่มาที่ไป รู้เหตุ นี่ก็คือที่ที่สุดของการ ดับเหตุอันนั้น เมื่อเราเนี่ยกำลังทำบารมีเนี่ย เรียกทวนกระแส เราต้องอาศัยการฝึกฝืนฝึกฝืนเห็นไหมเราจะพยายามอย่าให้การตกบกพร่องอยู่บ่อยๆเพราะติดลบติดลบมันก็จะหักค่าหักค่าเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะฝืนใช่ไหมในเวลา ในเวลาของสามเดือนเข้าพรรษาเนี่ย รูปแบบในกฎกติกาทั้งหมดที่ตั้งไว้ทั้งหมดตอนนี้มันเป็นในรูปแบบ ของกฎ ที่เข้ามาบัญญัติในการสร้างพฤติกรรม ให้นักบวชมีความชัดเจนขึ้นในรูปลักษณ์กายวาจาจิต พอออกพรรษาไปก็จะลดลงมา ระดับ หน่อยหนึ่ง อะไรแบบนี้จากเที่ยงคืนเป็นตีสิบเนี่ย จากฉันอยู่ในบาตรก็กลายเป็นฉันอยู่ในฝาบาตรที่เป็นสามารถหยิบ เป็นชิ้นเป็น อันได้เลยไปเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใส่หมด คือมันเราบอกว่าเราพยายามจะเปลี่ยนแปลงว่าในพรรษาเราเราชัดอ่ะพอออกพรรษาเราก็ ลดมาหนึ่งหน่อยหนึ่งก้าวมาถอยก้าวมา ก้าวหนึ่งอ่ะถอยหลังมาก้าวหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนตลอด ทีเดียวเพราะเราก็อยู่ในภาวะการทำงานอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามรักษาจิตให้มากๆ ต้องสร้างความศรัทธาความตั้งใจในการสร้างกุศลและความดีบารมี เราอย่าทิ้งทวนในการทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เราขาดเรื่องจิต มันก็ไปไม่ได้ กายได้ เสนาสนะได้สิ่งแวดล้อมได้ แต่ใจเราเสีย มันก็เสียศูนย์ถ้าใจเสียศูนย์ทุกอย่างเสียหมด มันคงที่คงทางไม่ได้นานแต่ถ้าใจมันดีต่อให้ลำบากขอให้มันคงที่แค่ไหน หรือไม่เข้าระบบ แต่ถ้าใจมันดี มันก็ยังคงอยู่ได้กว่า ที่บอกว่าครับที่ ใช่ไหม อยู่ได้ครับใจอยู่ยากไหม ครับแคบครับแค่ไหนแต่ถ้าใจมันดีอ่ะมันอยู่ได้หมดแหละ แต่ต่อให้สบายแค่ไหน แต่ถ้าใจมันแคบมันอยู่ไม่ทุกข์มันอยู่มันอยู่ทุกข์แล้วมันอยู่ไม่สบายแล้ว มันก็อยู่ยาก เพราะฉะนั้นทุกอย่างอาศัยกับกำหนดด้วยใจเหมือนเราตอนเนี้ย เรากำลังทำใจอยู่ ทุกคนกำลังทำใจอยู่ ระลึกรู้ตัวอยู่ว่าเรากำลังทำใจให้สงบ แต่ความที่เราประมาทเลินเล่อเราเคยใช้อารมณ์บ่อยๆจนเป็นนิสัย สัญญากรรมที่ต่อเนื่อง ก็เลยก็ขุดคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาให้เรานี้เกิดความ รำคาญใจ มันไม่สงบ ภาวนาไปตีตีกี่ครั้งกี่ตอน ขาดตอนทุกทีเลย อารมณ์เสียบระหว่าง พุทโธไม่กี่ทีก็เอามันเสียบอีกแล้วสองสามคำก็เสียบอีกแล้วพุทโธสี่ห้าคำเอาเสียบอีกแล้วนี่เป็นไงอารมณ์เข้ามาเสียบขัดขัดสับระหว่าง เพลินไปสักพักได้สติกลับมาใหม่จับพุทโธใหม่เพลินไปสักพักได้สติกลับมาใหม่ได้จับพุทโธใหม่เป็นอย่างแบบนี้ละลอกละลอกละลอก เพราะเราไม่ได้ทำความรู้สึกของใจให้ต่อเนื่องวันๆเรามามากำลังกำลังทำใจตอนที่เรานั่ง เป็นส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้า เลยเป็นส่วนมากเราจะมาทำใจตอนที่เรานั่งกันทั้งนั้นแหละ เราจะไม่ทำตอนที่เราไม่นั่ง เราจะปล่อยไปมากกว่า เมื่อนบมันนะนบมันพังน้ำมันเชี่ยวแรงอ่ะเราไม่ได้กั้นพอเรามากั้นทีเดียวมันกั้นไม่อยู่อ่ะ น้ำมันเชี่ยว ต้องใช้ตัวกั้นหลายตอนอยู่สับสับสับไปเรื่อยจนค่อยๆลดกำลังความลังแรงน้ำที่เชี่ยวแรงเหมือนอารมณ์ความนึกคิด ที่กำลังวิ่งอยู่ตลอดเวลาจนเราว่าจิตมันอยู่ที่ไหนมันเจอแต่ความคิดตลอดรอดทางที่กำลัง กำหนดภาวนาอยู่ไหนจิตมันอยู่ตรงไหน มันคิดอยู่ต่อเนื่องเลยเห็นไหม เราเลยลืมไปว่าที่เราคิดนั่นคือจิตอยู่บ่อยๆและอยู่ประจำเป็นนิสัย เราจับก็เรียกจับคลาดเคลื่อน เงาของจิตที่เป็นอัตตายึดติดในจิตเมื่อแสงส่องก็จะเป็นเงาดำๆ ปริศนานี้พระเคยเห็น เป็นรูปลักษณะ แสงส่องปุ๊บเราเห็นเงาเราอยู่ เขาให้เราสังเกตเงาตัวตนที่เรายึดเป็นตัวกรรม ปรุงแต่งความรู้สึกนึกคิดใจเราอยู่ตลอดเวลาภาพนี้พระเคยเห็นสองสามครั้ง แสงส่องสว่างจ้ามาที่ตัวเราแต่เรามองไปเห็นข้างตัวเห็นเงาเราชัดเลยอ่ะเป็นเงาสีดำ แสงธรรมก็คือมันเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์แสงธรรมส่องปะทะร่างเราถ้าเราโปร่งใส เราไม่ยึดเราก็จะมันเป็นประเภทไร้เงา คือตัวเราใสเหมือนแก้วอ่ะมันจะไม่มีเงาดำ มันเป็นปริศนาพอเรายึดมากๆมันก็เป็นวัตถุธาตุที่หนาทึบแสงสะท้อนปุ๊บมันก็จะเห็นเงาปรากฏ ลองเอาแก้วที่ใสมากๆไปตั้งดูสิสะท้อนกับแสงอาทิตย์ มันจะตีแตกกระจายแสง หักมุมแสงแทบจะไม่เห็นเงาของ ของอัญมณีชนิดนี้เลยเหมือนเพชรเหมือนแก้วที่ใสบริสุทธิ์ มันจะไม่มีเงาของตัวมันแต่มันมีการสะท้อนแสงด้วยซ้ำ จิตเราอาศัยกับการรับแสง มันแสงธรรมเสียงธรรมที่สื่อสัญญาณเป็นกระบอกเสียงสื่อสัญญาณให้เรานำล่องบันไดเข้าไปฝึก ปรับจิตเข้าความรู้สึก เพราะฉะนั้นจิตต้องใช้แสง สร้างแสงขึ้นมา เคยได้ยินคำว่าเจโตวิมุตติไหม จิตที่ขยายตัวด้วยแสงสว่าง เติมเต็มโตขึ้นเรื่อยๆด้วยแสงสว่าง ที่ว่าเจโตจิตโตอรหันจิตโต โตด้วยแสงที่ที่อาศัยกับมัชฌิมาปรับเข้าสู่กลางสร้างพลังงานในตามกลางของมัชฌิมาให้เป็นความว่าง พอยิ่งว่างยิ่งสว่างยิ่งว่างยิ่งสว่างเดี๋ยวจิตเราจะดื่มด่ำด้วยแสงสว่างนี่เป็นการหล่อเลี้ยงจิตให้โตขึ้นเรื่อยๆพอยิ่งว่างยิ่งสว่างยิ่งว่างยิ่งสว่างยิ่งไม่คิดอะไรเลยมันยิ่งใช่อ่ะมันใช่คิดนิดหนึ่งผิดเลยปรากฏเป็นเงาดำคิดคิดนิดหนึ่งเป็นเงาดำเป็นจุดแต้มทันทีเลยทุกอย่าง คิดไม่ได้ที่บอกว่าคัมภีร์ตำราเล่มแรกหน้าแรกตรงเล่มสุดท้ายหน้าสุดท้าย ว่างตลอดรอดแนว รอดทาง